รักเธอแล้วไงหัวใจไม่เจียมหลงคำที่หลอกลวง ไม่มีคำว่ารักจากนี้ไปหัวใจไม่มีเธออยู่ข้างในแล้ว
โยฉันเข้าใจดีเหตุผลที่เธอน่ะต้องไป และก็เตือนตัวเองตลอดว่าเราไม่ได้ดีเหมือนอย่างใคร แล้วไงเธอเองก็มีใครที่ซ่อนเอาไว้ข้างในใจพอได้คนใหม่เธอก็หาวิธีที่จะทิ้งเรื่องรักของเราไปใช่เธอหลอกให้ฉันเป็นควายทำให้ฉันตายใจแล้วก็เชื่อเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาสุดท้ายก็แค่งมงายวันนี้มันทำให้เธอเจ็บก็นั่นแหละคือสิ่งที่เธอเลือกสนองตัณหาของเธอด้วยการทำร้ายจากคนที่เธอเชื่อเธอไปแล้วไม่ต้องมองหันกลับมาข้างหลังเพราะฉันเองไม่ใช่พระเอกเหมือนในหนังถ้าเธอคิดว่าจะมีฉันคอยปลอบอยู่ข้างหลังพอเหอะฉันเบื่อไม่ต้องหวังไม่ได้เกลียดแต่แค่ไม่อยากเจอคำหลอกลวงที่ออกจากปากเธอถึงเวลาที่ควรจะเลิกโง่แล้วก็อย่าไปเชื่อคนอย่างเธอเพราะในใจของเธอนะไม่เคยมีรักจริงเธอเห็นฉันเป็นแค่ที่พักพิงเดินเข้ามาหลอกกันให้รักอีกสักพักฉันก็ถูก
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาออกทริปกบฟินรุ่นเล็กครับ มากับน้องนี่อึนๆครับ ดูตาผมนี่ <laughs> มากันประมาณ 6-7 คนครับ ก็ ผมเปิดซิงกันครับ ไซส์น้อยครับนี่สุดซอย77สีฟ้าครับ ตัวเล็กตัวน้อยโดนหมดครับนี่ เบ้าตาเลยตาแตกเลย เดี๋ยวต้องเจอนี่ครับ ไล่ตีนอยู่วันนี้ปลากัดไม่โดนกันหลายคนเลยครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
ก็คนอย่างฉันมันไม่ดีมันไม่มีอะไรที่จะคู่
สุดติงสีม่วงครับ
นี่ถ่ายรูปไปยัง
วิดีโอไอ้ชัด
อ้าววิดีโอเหรอ
พูดดินี่สุดติง
อ๋อ พุตติ้งสีเหลืองครับ
สีเหลือง
นี่ปลาช่อนไซส์สวย
นี่ผมก็ได้เหมือนกันแพ้คู่ครับ
ไม่บอกเห็นว่าถ่ายวิดีโอนึกว่าถ่ายรูป
แม่งตื่นสายต้องตามให้ทันพี่
ไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
2.5 โลปล่อยไปแล้ว
ครับจัดมาแล้วครับ ซอย77สีขาวครับ เจ้าเดิม นี่ครับ
กี่ตัวแล้วพี่
เต็มปาก2ตัว นี่2ตัว 10 โมงอะ
<laughs>
วันนี้ไม่มีป่าเลย เงียบกิ๊บเลย
ยังไม่ถึงที่แล้วพี่
แต่ได้อยู่ได้อยู่
สวยสวย
เค็ม เมา <laughs> ตาแดงกลับเลย
<laughs> โอเคครับ
โอเค
กลับมาเมื่อไรวันที่เขาทิ้งไปฉันก็เสียใจแต่คงจะไม่มีแล้วจะคอยซ้ำเติมให้เธอทุกข์ทน
มันได้เลย
เหมือนที่ทำกับฉัน
ครับนี่10 โมงครับวันนี้เจอแต่ตัวเล็กๆครับ แต่ก็ยังทำไงครับ77สุดซอย77สีเขียวครับรุ่นเล็กก็ใช้กัน นี่3ตัวแล้วครับ น้องวันนี้ไม่ค่อยได้ปลาวันนี้เงียบเงียบมาก นี่หมายก็คลอง เพิ่งลอกใหม่ๆครับสดๆเลยแต่น้ำมันตื้นครับ เดี๋ยวเจอนะครับ
ติ่งสีม่วงครับ ผอมไม่หน่อยหัวใหญ่ ตัวที่สองอ่ะ
รอเลยรอเลย วันนี้เป็นไง
ฮะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ผมว่าวันนี้ไม่ค่อยดีนะกัดไม่ค่อยดีเลย
ปลาเหรอปลาเหรอมึง
เฮ้ยเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวจริงแล้ว
โอเค
สุดติ่งก็ดีจริงมีใช้กันยัง
ครับพอดี เจอลูกคอกครับ เอาไปคอกไซส์ประมาณ8 ขีดได้ แต่ไซส์ใหญ่ของวันนี้ที่สุดแล้วครับ ก็ปล่อยไว้ครับปล่อยกลับสู่ธรรมชาติให้มันไปดูลูกมันไว้เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
มีอะไรจะพูดไหมพี่
โคตรฟินครับ
หลอกลวงไม่มีคำว่ารักจากนี้ไปหัวใจไม่มีเธออยู่ข้างในแล้วกลับมาเมื่อไรวันที่เขาทิ้งไปฉันเองก็เสียใจแต่คงจะไม่มีแล้วจะคอยซ้ำเติมให้เธอทุกข์ทน เหมือนที่ทำกับฉัน
ก็คนอย่างฉันมันไม่ดีมันไม่มีอะไรที่จะคู่ควรกับเธอบอกเธออยู่ทุกคืนอยู่ทุกวันหลังจากนั้นแล้วเธอมากเกินกว่าใครพูดกันแล้วใช่ไหมไม่ทำอีกต้องให้คนมาบอกอีกกี่ทีทุกการกระทำที่เธอทำอยู่ทุกวันนั้นมาคอยซ้ำเติมฉันใจมันเริ่มจะช้าเริ่มจะลาเพราะเธอมาคอยย้ำเจ็บไม่เข็ดดูเธอแรงฉันมันแค่เพียงแมลงที่เธออมอยู่ในกุมมือเธอทุกครั้งไม่เคยขัดใจเธอต้องการอะไรก็เพียงแค่บอกแต่ขออย่างเดียวที่อยากจาก
วันนี้แม่งเหี้ยไม่รู้วันเนี้ย
ดูเราฉันก็รู้ว่าเธอต้องการใครเธอต้องการเขาเธอได้อยู่กับเขาฉันก็พอจะรู้ดีมันไม่มีอีกแล้ววันเก่าเรื่องของเราเธอลืมไปหมดแล้วนี่ไงโอ้ที่รักของคน ฉันไม่ใช่แจ็คและเธอไม่ใช่ ยังไงก็นางตัวร้ายเธอคือโจรที่แอบมาปล้นใจมาทำให้หลอกให้รักมาทำให้หลอกให้หลงมาทำให้ใจของคนคนหนึ่งต้องทุกข์ทนทร
ไอ้กลัวหยดน้ำนะ
ไม่ใช่ อันนี้สุดติ่งงานไม้
ไอ้เหี้ยมึงไม่ดีนะไอ้สัตว์แสงเอ็มมารั่วไอ้เหี้ย
เป็นไง
เมื่อวานผัดฉ่าไปแล้วอะอร่อยมากเลย
เอาใกล้ๆใกล้ๆหน่อยไอ้ตัวใหญ่
อันนี้ตีกี่คนครับ ตีกี่คน
กลับมาเมื่อไรวันที่เขาทิ้งไปฉันเองก็เสียใจแต่คงจะไม่มีแล้วจะคอย
ใช้อะไรเนี่ยใช้อะไรตกเนี่ย
สุดติ่งครับ
สุดติ่งหนิงซิงกี่ลงเบียร์อ้อมน้อย
เบียร์อ้อมน้อย
ปลดล็อกกันนะ นี่จะเย็นแล้วนะ
ตัวแรกตัวแรกตัวแรก
นี่ยังไม่รอดเลย
นี่ครับน้องมา ร่วมฟินด้วยครับทริป มาจาก ตรงไหนนะ ซอยอะไรนะ
ซอยดาวทองครับ
ซอยดาวทองนู่นเลยครับ แถวบางเลนแถวนู้นเลย วนตีวนไปวนมาอย่างนี้ครับ มาเพิ่งปกน็อต
กดยากมาก
เต็มปากเต็มคำน่ะขี้ไปนะ
นี่ครับ สายโจร แล้วก็สอนมาจำเขาไว้แล้วเอาไปลองใช้ดู
เพราะฉันเองไม่ใช่พระเอกเหมือนในหนังถ้าเธอคิดว่าจะมีฉันคอยปลอบอยู่ข้างหลังพอเหอะฉันเบื่อไม่ต้องหวังไม่ได้เกลียดแต่แค่ไม่อยากเจอคำ
รอต่างเนี่ย ลอยเหรอ
ลอยครับ
หลอกลวงที่ออกจากปากเธอถึงเวลาที่ควรจะเลิกโง่แล้วก็อย่าไปเชื่อคนอย่างเธอเพราะในใจของเธอนั้นไม่เคยมีรักจริงเธอเห็นฉันเป็นแค่ที่พักพิงเดินเข้ามาหลอกกันให้รักอีกสักพักฉันก็ถูกความรักยิงเรื่องของเราวันนี้มันถึงทางตันจากนี้ไปเราทางใครทางมันเหตุที่รักของเราต้องหยุดกลางคันเพราะเขาให้เธอประจบแล้วเขาก็ตบรางวัล
ตีเหยื่อไปมัน เหลียวมองนะ นี่เลยเข้าจมูกไปเลย
รักเธอแล้วไงหัวใจไม่เจียมหลงคำที่หลอกลวง
นะ ทำอะไรกันน่ะ โอ้โหเฮียตก 10อ่ะ
ไม่มีคำว่ารักจากนี้ไปหัวใจไม่มีเธออยู่ข้างในแล้วกลับมาเมื่อไร
ทันไหมเนี่ย 5 คัน4 คัน ไปจริง
สงสัยวันนี้ได้ปลาเยอะตีสบายสบายเลยดิ
วันที่เขาทิ้งไป ฉันเองก็เสียใจแต่คงจะไม่มีแล้วจะคอยซ้ำเติม
มาเจออีกแล้วครับ
ให้เธอทุกข์ทน
กับ สุดซอย 88 ครับสีม่วง
เหมือนที่ทำกับฉัน
โอ้สายสวยครับ
ก็คนอย่างฉันมันไม่ดีมันไม่มีอะไรที่จะคู่ควรกับเธอบอกเธออยู่ทุกคืนอยู่ทุกวันและเธอนั้นและเธอมากเกินกว่าใครพูดกันแล้วใช่ไหมไม่ทำอีกต้องให้คนมาบอกอีกกี่ทีทุกการกระทำที่เธอทำอยู่ทุกวันนั้นมาคอยซ้ำเติมฉันใจมันแล้วฉันแล้วจะลาเพราะเธอมาคอยย้ำเจ็บไม่เข็ดไม่แคลงฉันมันแค่เพียงแมลงที่เธออมอยู่ในกุมมือเธอทุกครั้งไม่เคยขัดใจเธอต้องการอะไรก็เพียงแค่บอกแต่ขออย่าง
สายสวยครับ แตะกระแดกครับ แตะกระแดก เฮ้ยทำรายการ ตรงนี้ตีไปแล้วไม่แดกแล้วของมึงอะ พี่ตีไปแล้ว
เขาบอกบ่อน้าตีได้
เดียวที่อยากจากฉันไปทุกครั้งที่ดูเราฉันก็รู้ว่าเธอ
ปลาเลี้ยงไว้
ทำบ่อยไปตัวเดียวนอกนั้นปลาหมอ
ต้องการใครเธอต้องการเขาเธอได้อยู่กับเขาฉันก็พอจะรู้ดีมันไม่แล้ววันเก่า
พี่ดูลายดิ ตีขนาดนี้ยังไม่
นี่3 ไม้เองนะ
ทำไมเธอลืมไปหมดแล้วหรือไง
กัดฮะ
3ไม้เองนะ
โอ้ที่รักของคนหนึ่งฉันไม่ใช่แจ็คและเธอไม่ใช่
2ไม้เอา2 ไม้โอเคต่อให้
ยังไงก็นางตัวร้ายเธอคือโจรที่แอบมาปล้นใจมาทำให้หลอกให้รักมาทำให้หลอก
ไม่เป็นไรวันนี้ก็ สนุกสนาน
ออฟตีฟ้าดูดิ
ให้หลงมาทำให้ใจของคนคนหนึ่งต้องทุกข์ทนทรมานเหลือเกินใจเจ้ากรรมต้องเจ็บช้ำอีกนานเท่าไร
นี่ตัวนี้กัดผมอยู่พี่
รักที่บริสุทธิ์นั้นมันอยู่แห่งหนไหน
ตัวนี้นี่ไซส์ ปลาเค็มเนี่ย
ไงหัวใจไม่เจียมหลง
โอ้ย ทำปลาเค็มก็เปลืองเกลือ
นี่อะไร
คำ
แค่นี้
เนี่ยนี่อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
ที่หลอกลวง
88สีม่วง
ไม่มีคำว่ารักจากนี้ไปหัวใจไม่มี
บอกแล้ว สุดติ่งอะไร
สุด
เธออยู่ข้างในแล้ว
มึงบ้าเปล่า
กลับมาเมื่อไรวันที่เขาทิ้งไปฉันเองก็เสียใจแต่คงจะ
ติ่งโอ้โหให้แบงค์เบิร์นตูดเลย
ครับมาอีกแล้วครับ
ไม่มีแล้วจะคอยซ้ำเติม
สุดซอย 88 สีม่วงครับ
ให้เธอทุกข์ทน
จะกลับบ้านแล้วลองตีเล่นนะ
เหมือนที่ทำกับฉัน
3 ตัวแล้วอะ โอ้ดูดิ ไอออฟ ตีปลาไอ้เหี้ยไม่ได้มาวิ่งเล่น
สุติงสีม่วงครับ
รักเธอแล้วไงหัวใจไม่เจียม
เล็กใหญ่โดนหมด ของนาเต้ก็ดีจริงๆซื้อมาใช้ซะ
หลงคำที่หลอกลวงไม่มีคำว่ารักจาก
177 ครับสีส้ม
เป็นพี่ได้แต่
นี้ไป
สีอะไรก็
ไซส์นี้
หัวใจไม่มีเธออยู่ข้างในแล้ว
แดกครับ ดูด้วยดูด้วยไม่ชัดชัดเจนนะ สีอะไรก็แดกครับรุ่นเล็กเขาใช้กัน
ฉันคงใจดีเหตุผลที่เธอน่ะต้องไป
กี่ตัวแล้วพี่
โอ้
และก็เตือนตัวเองตลอดว่าเราไม่ได้
แถบแล้วนะ 7-8 ตัวนะ
ปลา
ดีเหมือนอย่างใคร
สวน
แล้วไงเธอเองก็มีใครที่ซ่อนเอาไว้
ปลาสวนเปล่า
เฮ้ย
ข้างในใจพอได้คนใหม่เธอก็หาวิธีที่จะทิ้งให้รักของเราตายใช่เธอหลอกให้ฉันเป็นควายทำให้ฉันตายใจแล้วก็เชื่อเรื่องราวที่เธอสร้างขึ้นมาสุดท้ายก็แค่งมงายวันนี้มันทำให้เธอเจ็บก็นั่นแหละคือสิ่ง
<laughs> โอเคครับ
ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับคลิป กบฟินรุ่นเล็กครับ ก็วันนี้พา น้องๆมาทัวร์ครับวันนี้พามาเชือด <laughs> วันนี้ปลากัดครับ
กัด
เหมือนจะดี
ยับเยินนะกัดยับเยิน
ก็วันนี้ครับมี สมาชิกใหม่ครับมาร่วมกับ ทัวร์กับกบฟินรุ่นเล็กครับก็แนะนำตัวนิดนึงครับ น้อง ชื่ออะไรครับ
ชื่อต๋องครับ
น้องต่องนะครับแล้วก็
ปอนครับ
ฮะ
ปอนครับ
ปอนนะครับ ก็นี่หน้าเดิมๆครับหน้าเดิมๆน้องอะน้อง
น้องท็อปครับ
มาใหม่ สายกบ
วันนี้ได้เด็กใหม่ครับผม
นะเดี๋ยวโดนตบนะ
วันนี้ได้ปลาเท่าไหร่กี่ตัวบ้างอ่ะ โอ้เยอะมากปลาเยอะมาก
โดนแหน่ด้วยไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยววันนี้สำหรับคุณไม่ได้ครับเดี๋ยวโดดบ่อแหน ก็ใช่ดิวันนี้เราได้นี่
คลิปที่แล้วมึงได้ตัวเดียวเนี่ย
ครับก็วันนี้ปลาไม่ค่อยจะกัดครับก็แต่ก็ได้สนุกกันครับเฮฮาปาร์ตี้ไปก็ขับรถมันเลยโอ้โหวันนี้
หลายที่น้ำแห้ง
ความสุขไม่ได้อยู่ที่ตกได้มันอยู่ที่ได้ตกเย็ดแม่โคตรคำคมเลยสัตว์
หลายที่ตอนนี้น้ำแห้งครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้าครับ
บทเรื่อง
มาสนุกสนุกสไตล์ Fin frog ครับสวัสดีครับ
ดีครับ ปลาโหจะแบ่งกันลงตัวไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเอาคนนึงก็เอาคีบได้
หรือไงโอ้ที่รักของคนหนึ่งฉันไม่ใช่แจ็คและเธอไม่ใช่รถแต่ดูยังไงก็นางตัวร้ายเธอคือโจรที่แอบมาปล้นใจมาทำให้หลอกให้รักมาทำให้หลอกให้หลงมาทำให้ใจของคนคนหนึ่งต้องทุกข์ทนทรมานเหลือเกินใจเจ้ากรรมต้องเจ็บช้ำอีกนานเท่าไร รักที่บริสุทธิ์นั้นมันอยู่แห่งหนไหน
รักเธอแล้วไงหัวใจไม่เจียมหลงคำที่หลอกลวงไม่มีคำว่ารักจากนี้ไปหัวใจไม่มีเธออยู่ข้างในแล้วกลับมาเมื่อไรวันที่เขาทิ้งไปฉันเองก็เสียใจแต่คงจะไม่มีแล้วจะคอยซ้ำเติมให้เธอทุกข์ทน